หมากเล่น ย่างปลาเข็งกินกับแจ่วหมากเล่นพี่น้องมื้อนี้ หรือว่าปลาหมอนั่นเองพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ย่างแบบมันๆ ชวดๆ เลยนี่ เดี๋ยวเฮาสิตำแจ่วมะเขือเทศกับป้าดาเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ขออนุญาตตำก่อน แจ่วหมากเล่น ฮะ ได้จากเล็กจากร้านแสงจันทร์พี่น้อง เพราะว่าพาเจขึ้นไปกินไอติม ลงมาก็เลยเพิ่นเก็บหมากเล่น ถ้าว่าเพิ่นเก็บให้แน่แล้วเก็บเอาเองแน่ <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่กิน เพิ่นว่าคือเพิ่นน่ะอิ่มแล้ว เออ
มัน
หลายเพิ่นว่า แต่ว่าของเฮาน่ะมันบ่มี
ต้นเดียวน่ะกินเบิดหมู่บ้าน สิบอกให้ หมากเล่นอันนี้นะ ถ้ามันเป็นนะดก
อันนี้พริก พริกย่างเนาะ
เอิ้นหมากเล่นอีหยังก่อน
ก็บ่ฮู้คือกันดิ
มันเป็นแป้นๆ เนาะ แต่คือหมากอือ
ผมก็ไม่รู้ ส่วนผสมของแจ่วหมากเล่นเฮาก็จะมีพริก แล้วก็กระเทียม กระเทียมย่างนะ
ปกติหัวหอม แต่หัวหอมเฮา
หัวหอมบ่มี หัวหอมบ่มี เฮาก็ใส่แต่ส่ำนี้ก็เอาแล้ว วันนั้นทำให้คนไทยกิน เขาจะยังว่าแซ่บ เขาเจ้ากิน เขาเจ้าทั้งกินทั้งห่อ
ใส่ถุง เพราะว่าเมือหาจะเมือจ้ำตามทาง เขานั่งรถเนาะ มันก็ไกล
นั่งรถไกล
แต่บ้านเฮาเพื่อสิฮอดตัวเมือง อีกอย่างก็เมือค่ำ มันบ่หาแนวกินยากนะ
เมือเดิก เมือค่ำดอก เมือเดิก ก็เลยทั้งกินทั้งห่อ มันก็ของแซ่บนะพี่น้องเนาะ <coughs> ขออนุญาตตำก่อนเด้อ ตำพริกกับไอ้อันนี้ก่อนนะพี่น้อง พริกกับกระเทียม จริงๆกับหัวหอม หัวหอมแดงเนาะป้าดา หัวหอมแดงใส่ด้วยก็จะโอเคไปเลย วิธีการทำแจ่วหมากเล่น หรือว่าทางไทยเอิ้นซุป ใช่ไหมป้าดา เหมือนซุปมะเขือนี่
เออ จริงก็แจ่วหมากเล่นนั่นแหละ คนไทยก็คือกัน เขาก็มีคือกัน
มีแต่น้อยนะที่จะมีเฮ็ดขายนะ
คนอีสาน
คนอีสานเท่านั้นที่จะเข้าใจ
กินกับอันนึ่งปลาเขา
เราเอาแบบเบิดหน่วยเลยปะ เอาแบบปอกเปลือกอยู่
บ่ต้องปอก
เอาเลยเหรอ มันก็จะเป็นหนังนี่
ไม่เป็นค่ะ ตำเข้าไปแซ่บคือเก่า
โอ้ย แจ่วหมากเล่น เบิ่ง กูสิปรับกล้องลงพี่น้อง นี่เห็นไหม
บ้านเฮาสิมากินแจ่วหมากเล่น
แจ่วหมากเล่น แจ่วมะกอกเนาะ เป็นเรื่อง กินกับนู่นนี่นั่น
แจ่วมะกอก กินกับอันปิ้งปลา กินกับปิ้งซี้น
อันนี้เราจะตำแบบยวกๆๆๆ แล้วมันก็จะแตกเลยพี่น้อง เห็นปะ นี่พริก มันก็เริ่มขึ้นมาแล้ว มันจะคืออันเมี่ยงมะเขือนั่นแหละ แต่อันนี้มันเป็นมะเขือเทศ ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ใส่หลายเด้อค่ะ มันสิเค็ม เอาพอพอดีก่อน
พอเนาะ
เออ แล้วก็ค่อยซิม ถ้ามันบ่พอแล้วค่อยเติม
ใส่น้ำปลานิดนึง เพราะมะเขือเทศมันก็เปรี้ยวเลยพี่น้อง เราต้องตัด
ใส่หลาย โอ้ย สิว่า
เผ็ดเปรี้ยวหวาน อันนี้ผงชูรส พอไหมเฮ้อ
หอมเลยค่ะ
หอมจะใส่ เอาหอมมาใส่ก่อน ใส่ลงไป ก็จะเป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ฮะ
อื้อหือ
หอมเลยได้ หอมเลยได้
มันเป็นตาแซ่บฮะ
ชิมดูก่อน
อื้อหือ
เอาไปจ้ะ
สีแบบ
นี่
สีแบบเป็นตากินแฮงค่ะพี่น้อง
น้ำขาวตุ้ยเลย ชิมก่อนเนาะ มันจางอ่ะ
จางก็แล้วแต่เธอจะเติมปลาแดกหรือเติมหยัง
เอาปลาแดกกับปลาแดกนิดนึงกับเกลือไหม
ใส่ปลาแดกก็พอ
ปลาแดกก็พอวะ
เกลือเอาก็ได้
แต่เผ็ดนะ เผ็ด เดี๋ยวขอลงก่อน เพราะแม่นลาบปลาเนาะ
ตำมันนะ
ตำอะไร
ตำหมากแตง
ตำมะแตงด้วยเหรอ
กินยัง พอดีแล้ว ตำหมากแตงก็ย่อไปให้เขาเลยเดี๋ยว ย่อไปให้เขาเลย
โย่ หรือก็อย่างอยู่เบิ้ง เค็มจ้อย เสียงอะไรอ่ะ คือแซ่บเลยล่ะบัดนี้ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เผ็ด เป็นพ่อครัวหนึ่งวัน เพราะว่าได้หมากเล่นจากร้านแสงจันทร์ ก็เลยว่า หอบครับ กับข้าวตุ้ย เพราะเฮาสิเฮ็ดสองถ้วยเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่างจากเมืองไทยยังบ่ได้เมืออยู่ เพิ่นมาจากสกลนครปะ ชาดูไอ้ทะเบียนรถ แม่นบ่
แม่น
มื้อนี้โชว์ฝีมือให้ช่างกินกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สองถ้วย โอเค ไปกลับก่อน ซอยซี้นพี่น้อง นี่ กินกับแจ่ว โอ้ย ฟูดออกอะตวดๆ เอาซอยซอยซอยค่ะ มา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 พี่น้อง ซอยซี้นกินกับแจ่วหมากเล่น แล้วก็ตำแตงด้วยพี่น้อง เอาไปให้แขก แขกฝั่งไทยสกลนคร ข้าวพร้อมแล้วพี่น้อง แจ่วหมากเล่น ย่างซี้น อันนี้เป็นของช่างทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อ มา
ติบข้าวให้ อ่ะ พร้อมแล้ว
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟไป พวกเราพร้อมเสิร์ฟ เบิ่งให้แหน่เด้อนั่นเด้อ อันนี้ก็ซดอย่างเดียว ไผ เอ้า เขาเมือแล้ว เออ <laughs> เอ้า
ช่างเมือแล้วเจ๊ สิเมือแล้ว แมว เขาเจ้าเมือแล้วเนาะ
ก็เดี๋ยวว่าเขายังบ่ทันได้เมือ เขาเร่งอยู่ว่าหั่นนะ เขาก็เร่งเฮ็ด แต่เขาเมือแล้ว ไปบัดนี้เฮา
เขาเจ้าเมือปะพี่น้อง
เออ เขาเมือปะ เฮาก็กินเองค่ะ
ว่าสิเฮ็ดให้ช่างกินแซ่บๆ จักบาด มาจ้ะ
ว่าสิเฮ็ดให้ช้างกิน ผัดว่าช้างเมือซ้ำ
ช้างจากสกลนครไปพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาปลา
โอเค เดี๋ยวไปเอา
ปลาเผาเกลือ
ปลาเผาเกลือ
พี่น้อง เพิ่มเติมมาก็คือปลาย่างเกลือ นี่แหละ มากินข้าวนำกัน มา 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 พี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน
บ่สว่าง
ตาก็มอมแมมแบบนี้
เจ้าของมากดไฟเนาะ
มันตายแล้วไปหาในเฮ้ยไฟนะ
ตายแล้ว พอจากมืดซะ พอเห็นกระดาษอยู่
คือตายเนาะ มันคือว่าหนาวเป็นเหลือมาก
ไม่เป็นไร เราอยู่ในครัว
อยู่ในครัว
ไม่มีใครเห็น ขออนุญาตกินปลาเผาเกลือก่อน
มันจะเอาปลากระโดดมันกิน ลงล่างก่อน
เนื้อขาวจูดพูดเลยนี่ เดี๋ยวนะ เหี้ย
ไข่ไหมเนาะ ไข่ไหมเนาะ
ไม่ไข่แต่มันมาก
เอาปลาอยู่ในตู้
จักแล้วเนาะ สิฮู้ตัวถูกตัวผู้ตัวเมียเด้พี่น้องเนาะ
นั่นแหละ
เบิ่งเนื้อ เนื้อปลา
พอแล้ว พอมา พออย่างอันนี้
ข้อยอยากเลี้ยงปลาเค็งเด้พี่น้อง เนื้อขาวจุดพูน เจ๊ก็บ่กินบ่
อ่ะ เจ๊น่ะอิ่มแล้ว แต่ตาเจ๊เดี๋ยวนี้นะ
ไม่เป็นไร กินรอ นี่ของเขาตุ้ยเลยเนี่ย
ถ้ากระโดดเก็บมันอยู่
ล้างบ่
ล้างแล้ว
อันนี้อะไร ตับสำลา
ตับ เขาเอิ้นว่าสุกนอกนุ่มใน
ดูแล้ว
โอ้ มันก็ได้สูตรครับ
ลองเอาไปให้กินนะพี่น้อง แจ่วหมากเล่นเนี่ย ครับ แต่ว่าเขาเฮ็ดเผ็ดไปหน่อย พอดีนะแจ่วมัน ผักเนาะ
เอาเกคือบ่ออกมาจากเสื้อ
หนักไม่อยู่ มาละ
มาละนะจ๊ะ
ทำตับเลยเหรอ
เข้ากัน
แซ่บ <coughs> ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะป้าดาเนาะ ย่างเตาถ่าน ใส่หัวหอม ใส่พริก ข้าวคั่ว เอ้ย บ่ แล้วก็ผงชูรส ปลาร้า ส่ำนั้นก็ซอยหัวหอมใส่คั่ว โอเค โอเค เบิดสู่ผู้สู่คน เอาเป็นว่าคลิปนี้เบิดสิขอเก็บภาพบรรยากาศตำแจ่วหมากเล่น เผาปลา ตำแตง ไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้อง ปลาหมอ โอเคพี่น้อง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย สวัสดี
มาเร็ว